เรียนผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากรและนักศึกษา ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทุกคน ตลอดปี 2557 ที่ผ่านมา พวกเราทุกคนในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้ร่วมแรงร่วมใจ ในการปฏิบัติงาน จนมหาวิทยาลัยได้มีการพัฒนาก้าวหน้าและมีชื่อเสียง เป็นมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆของประเทศไทย นอกจากนั้น มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ยังเป็นที่พึ่งของพื้นที่ภาคใต้ โดยเข้าไปช่วยในการแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม ภัยพิบัติ และเข้าไปร่วมกับรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาของพืชเศรษฐกิจ เช่นยางพารา ผมขอถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้ปฏิบัติงานอย่าง สุดความสามารถเพื่อช่วยพัฒนามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเราให้ก้าวหน้าต่อไป สำหรับในปี 2558 ที่จะถึงนี้ ทางสภามหาวิทยาลัยได้มีมติแต่งตั้งคณะทำงานร่วมระหว่างกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ และ ผู้บริหารของมหาวิทยาลัย ในการจัดทำ วิสัยทัศน์ 60 ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ผมขอถือโอกาสนี้เชิญชวน พวกเราทุกคน ที่จะช่วยกันแสดงความคิดเห็น เพื่อจะช่วยกันจัดทำวิสัยทัศน์ 60 ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เพื่อใช้เป็นแนวทางในการบริหารมหาวิทยาลัยของผู้บริหารและประชาคมของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในรุ่นต่อไป และในโอกาสขึ้นปีใหม่ 2558 ผมขออาราธนาพระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระบรมราชชนก กรมหลวงสงขลานครินทร์ช่วยดลบันดาลให้ผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญ มีความก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน และชีวิตส่วนตัว มีพลังกายพลังใจในการปฏิบัติงาน เพื่อให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ และขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงตลอดปี 2558 ขอบคุณและสวัสดีครับ